สวัสดีครับ วันนี้จะเสนอวิธีการแก้ไขกรณีปัญหา TrendWorX Configurator จำไฟล์ config เดิมนะครับ เวลาเราสร้างไฟล์ config ใหม่ขึ้นมา มันไม่ได้เอาไฟล์ config ใหม่เนี่ยไปใช้ มันยังจำไฟล์ config เดิมอยู่ทำให้เวลาเรา logging data เนี่ย มันไม่ได้ logging ไปที่ที่เราตั้งใจไว้ มันยัง logging data เก็บไว้ใน database เก่าอยู่นะครับ เช่นในตัวอย่างนี้นะครับ ผม logging data แล้วเอา data ที่ logging ไว้นะมา plot เป็น trend อันนี้ logging ได้นะครับ ทีนี้เมื่อผมทำการเปลี่ยน config นะฮะ อันนี้ผม stop data logging ก่อน ผม stop data logging ใน TrendWorX Configurator ก่อนนะครับ และลองเปลี่ยน config นะฮะ สังเกตว่าผม logging สัญญาณไว้ใน logging group ที่ชื่อ lg1 ใน database group ที่ชื่อ db1 นะครับ นี่ผมจะสร้างไฟล์ config ใหม่ขึ้นมา ไฟล์ config เดิมมีชื่อว่า test twx config นะครับ test twx config นะฮะ อันนี้เป็นไฟล์ config เดิม นี่เมื่อผมสร้างไฟล์ config ใหม่ขึ้นมา โดยคลิกตัวนี้นะครับ ไฟล์ new ตัวนี้ มันจะขึ้น wizard ขึ้นมา welcome นะครับ เราคลิก next ต่อไปก็จะถามว่าจะเก็บรูปแบบไฟล์ config เอาไว้ในรูปแบบของ Microsoft SQL หรือว่า Microsoft Access ผมเลือกรูปแบบไฟล์ config นะไฟล์ config นะครับ ไม่ใช่ที่เก็บ Data นะครับ ที่เก็บ Data คนละตัวกับไฟล์ config ไฟล์ config นี่จะเป็นตัวที่บอกว่าเรา set config ไว้ยังไงนะผมจะเก็บไว้ในรูปแบบ MS Access จากนั้นคลิกปุ่ม next นะครับ แล้วก็หาที่เก็บ ผมจะเก็บไว้ใน drive C ที่เดียวกันกับไฟล์ config เดิม ไฟล์ config เดิมชื่อ test twx config นะ ผมตั้งชื่อเปลี่ยนใหม่แค่เปลี่ยนเป็น 2 นะครับ คือเอาเลข 2 ต่อท้ายเข้าไป config เดิมคือตัวนี้ config ใหม่คือตัวนี้นะครับ มีเลข 2 อยู่ จากนั้นกดปุ่ม save แล้วก็เลือก make active database นะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม finish มันจะว่างๆนะครับนี่ผมคลิก new configuration แล้วก็ตั้งชื่อ configuration เป็น my config my config นะ จากนั้นก็ apply ทีนี้คลิกขวาตรง my config เลือก new database group ตั้งชื่อเป็น mydb นะครับ primary data source เนี่ยจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราต้องระบุ ก็คือที่ที่เก็บ data ที่ที่เก็บสัญญาณไว้นั่นเองนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปแล้วเลือก machine data source นะจากนั้นก็มันมีของเดิมอยู่คือ my MS Access ใช่ไหมครับ ผมสร้าง new ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมคลิกปุ่ม new ตรงนี้ แล้วเลือกเป็น system data source ไม่เลือกเป็น user data source เพราะอะไร เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับ user ปัจจุบัน แต่ถ้าเป็น system data source เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับ user ทุกคน user ทุกคนที่อยู่ในเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ จากนั้นคลิกปุ่ม next ต่อไป แล้วเลือกเป็น MS Access นะครับ ถ้าท่านใดที่จะ logging เป็น SQL Server ก็เลือก SQL Native Client หรือ SQL Server ในนี้ผม logging เป็น MS Access ผมจะเลือกเป็น driver do MS Access จากนั้นคลิก next ต่อไปแล้ว finish เขาจะให้เราตั้งชื่อ data source name นะครับ เดิมมันมี my MS Access ผมใส่เป็น my MS Access 2 นะครับเพื่อให้รู้ว่าอันนี้เป็นไฟล์ใหม่ ทีนี้ผมก็จะ select นะครับว่าจะใช้ไฟล์ MS Access ไฟล์ใด หรือ create ขึ้นมาใหม่ก็ได้ ผม create ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ โดยคลิกปุ่ม create ของเดิมผมใช้ที่อยู่ใน drive C ใช้ TWX log data นะครับ ของเดิมนะ ของใหม่ผมก็ใส่แค่เลข 2 เข้าไป log data 2 แบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกโอเค เขาบอกว่า successful created สร้างไฟล์นี้ขึ้นมาแล้วนะไฟล์ TWX log data 2 โอเค จากนั้นคลิกโอเคออกมา ตัวนี้ my ms 2 ของเราเนี่ยจะถูกเลือกไว้ ให้เราคลิกโอเค เราไม่ได้ใช้ user ไม่ได้ใช้ password อะไร คลิกโอเคนะครับ จากนั้นก็คลิก apply นี่เราก็เลือกสัญญาณว่าเราจะ logging สัญญาณอะไรบ้าง โดยคลิกขวาตรง database group นะครับ แล้วเลือก new logging group ตั้งชื่อนะครับ สมมติเป็นตั้งชื่อเป็น LG1 เป็น logging group 1 logging group 1เนี่ยเราก็ระบุ collection rate เป็น 5 วินะ calculation period ก็ 5 วินะ table name ก็ชื่อเดียวกันกับ logging name นะแล้วก็สร้างสูงสุด 10 table นะจากนั้นก็คลิกปุ่ม apply ทีนี้เราก็เลือกว่าจะเอาสัญญาณอะไรเข้ามา โดยคลิกขวาที่ LG1 เลือก new OPC tag ผมจะเอาสัญญาณมา 3 ตัวนะครับ จาก OPC Server ซึ่งเป็น OPC Server จำลองก็คือ OPC Simulator นะครับ อยู่ในกิ่ง OPC Simulator นะครับ แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ย่อยที่ชื่อ Simulate PLC จะเอาสัญญาณมา 3 ตัวคือ ramp ramp 2 แล้วก็ random นะคลิกโอเค สัญญาณ 3 ตัวนี้เข้ามา จากนั้นผม make active ทีหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ แล้วก็ start logging start logging ตัวนี้มันจะต้อง record เข้าไปในตัว MS Access ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ก็คือ TWX log data 2.mdb ใช่ไหมฮะที่เราเมื่อกี้ create ผ่าน wizard นะแต่ปรากฏว่าเมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันไม่มี data อะไรล็อกอยู่เลย นั่นคือมันยังจำไฟล์เดิมอยู่นะ มันยังจำไฟล์เดิมอยู่ เมื่อเราเข้าไปดู status ของ MyDB จะเห็นว่า status เป็นอะไรครับ เป็น DB group not found นั่นคือมันยังจำไฟล์ config เดิมอยู่นะวิธีการแก้ไขให้ stop ก่อน นี่คือวิธีการแก้ไขนะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราเกิด error เกิดขึ้นละ ก็คือดู status นะครับ db group not found อันนี้สันนิษฐานได้เลยว่ามันถ้ามันเป็นสีเขียวแบบนี้ แต่ว่า status เป็น database group not found ให้สันนิษฐานได้เลยว่ามันจำไฟล์ config เดิมอยู่ มันเอาไฟล์ config เดิมเนี่ยไปใช้งาน แล้วมันไม่เจอ db group เพราะว่าเราตั้งชื่อ db group ใหม่ไปแล้วนะครับ ให้เรา stop ก่อน จากนั้นนะครับ กลับมาที่ไฟล์เดิม ไฟล์เดิมของมัน เราจะรู้ได้ไงว่าไฟล์เดิมมันเป็นอะไรนะครับ เราเลือกไฟล์ แล้วจะเห็นว่า recent file นะไฟล์เดิมของมันก็คือลำดับที่2นะมันอยู่ที่ drive C test twx config อันนี้คือไฟล์ปัจจุบันของเรา อันนี้คือไฟล์เดิมให้กลับไปที่ไฟล์เดิมตรง path เดิมนะครับ ที่อยู่ใน drive C เนี่ยไฟล์เดิมของมันคือ test twx config นะครับ ให้เปลี่ยนชื่อไฟล์เลยเป็นจุด o ตอบ yes เปลี่ยนชื่อไฟล์ จากนั้นก็กลับมาที่ twx config นะครับ แล้วปิด TrendWorX config ไป นี่เราเปิด TrendWorX config ขึ้นมาใหม่ มันจะเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้นะนั่นคือมันหาไฟล์ config เดิมไม่เจอแล้วให้เราเลือก open นะฮะ open ไปยังไฟล์ config ใหม่ของเรา ชื่อว่า test twx config 2.mdb จากนั้น open พอ open เสร็จแล้วให้เลือกไฟล์ ถ้า make active มันเป็นสีเทาแบบนี้ให้เราเลือกมาที่ config ก่อน มาที่กิ่ง config ก่อน จากนั้นก็เลือก make active นะครับ Make active ทีนี้เพื่อ make active เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เลือกกิ่ง config กิ่งที่2เนี่ยนะครับ แล้วก็ make active นะครับ เมื่อ make active เสร็จนะฮะ ก็ start ได้เลย เอาละทีนี้รอ 5 วิ 10 วินะครับ แล้วแต่ว่าเรากำหนดไว้ว่ามันจะให้มัน logging ทุกๆ เวลาเท่าไหร่ อย่างเช่น เรากำหนดไว้ว่าให้มัน logging ทุกๆ 30 วิเนี่ย ให้เอา Data ไปใส่ใน table นะครับ เราก็รอ 30 วิ จากนั้นเมื่อครบ 30 วินะครับ เมื่อครบ 30 วิแล้ว เราก็ลองมาดูสังเกตไฟล์ของเราที่ชื่อที่ใช้เก็บนะครับ ที่ใช้เก็บ Data ของผมจะชื่อ TWX log data 2 ลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับเห็นว่าตอนนี้มันมีข้อมูลละ ตอนนี้มันมีข้อมูลแล้วนะครับ เห็นไหมครับ